สวัสดีค่ะ Monchan Jipatha นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะ คือพอดีว่ามนนะคะได้รับโอกาสในการที่สอนภาษาญี่ปุ่นนะคะให้กับน้องคนไทยนะคะทางออนไลน์ ซึ่งโอกาสตรงนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณเพื่อนของมนนะคะที่เขาแนะนำโอกาสนี้มาให้ ซึ่งตอนแรกอะค่ะมนก็คือไม่มีประสบการณ์ในการสอนภาษาญี่ปุ่น นอกจากสอนการบ้านให้ลูกชายอะค่ะ ก็เลยอยากจะลองใช้ช่องของตัวเองเนี่ยค่ะมาลองฝึกการสอนภาษาญี่ปุ่น เพื่อที่จะเสริมให้เราแบบมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะไปสอนน้องคนที่เขาแบบมาจ้างเราในการสอนนะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ในครั้งแรกของการสอนภาษานะคะ ที่มนจะสอนก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทักทายนะคะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นนะคะก็มีความจำเป็นมากในเรื่องของการทักทาย อย่างเวลาเรารู้จักกันหรือไม่ เราเดินสวนทางกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การทักทายนะคะก็จะเป็นอย่างแรกที่เขาพูดกันนะคะ ก็อย่างเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะมี โอไฮโอโกไซมัส ก็จะเป็นการทักทายในช่วงของตอนเช้าอะค่ะ แล้วก็อันต่อมานะคะก็จะเป็น こんにちは ก็จะเป็นเรื่องของการทักทายในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็พอตอนเย็นนะคะก็จะเป็น こんばんは แล้วเชื่อไหมคะว่าการทักทายเนี้ยค่ะ อย่างในวันหนึ่งเนี่ยค่ะเราอย่างมนใช่ไหมคะ ไปส่งลูกชายเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้านตรงกันข้ามกันเนี่ยค่ะ ก็คือเปิดมาจ๊ะเอ๋กับเราพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทักทายในส่วนของประโยคที่ทักทายตอนเช้าก็คือ โอไฮโอโกไซมัส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินแยกกันไปใช่ไหมคะ แล้วก็พอมาตอนที่จะไปรับลูกชายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็เปิดประตูมาพอดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความจ๊ะเอ๋ปะหน้ากันเจอหน้ากันใช่ไหมคะ ก็การทักทายก็มาเป็นอันดับแรกก็คือ こんにちは อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เดินแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า 3 เวลานี้คือยังไม่เคยนะคะ แต่ว่าละมากสุดคือ 2 เวลานะคะที่จะชอบจ๊ะเอ๋กับเพื่อนบ้านตรงกันข้ามอะค่ะ ก็จะใช้คำทักทายนี้ แล้วก็เดินแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็มาลองพูดตามมนดูนะคะ การทักทายในตอนเช้านะคะ โอไฮโอโกไซมัส ค่ะ แล้วก็การทักทายในตอนที่กลางวันนะคะ ก็ こんにちは แล้วก็ตอนช่วงเย็นๆนะคะ こんばんは ค่ะ ลองฝึกตามดูนะคะ ก็คือจะมีตอนเช้านะคะ โอไฮโอโกไซมัส ตอนกลางวันนะคะ こんにちは ตอนเย็นนะคะ こんばんは ค่ะ ก็คือพอเราได้การทักทายตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะมีบทสนทนาที่เป็นแบบทั่วๆไปเวลาเราพบเจอหน้ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอีกบทสนทนาหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ประโยคต่อไปที่ถัดจากการทักทายแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของอากาศนะคะ เช่น 今日は暑いですねとか今日は暑いですね เราก็ そうですね 暑いですね แล้วก็จบการสนทนาก็แยกย้ายเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบสนิทสนิทกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีบทสนทนา 3 4 5 ตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็คือจบที่สนทนาว่า そうですね 暑いですね ประมาณเนี้ยค่ะ ก็มาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในประโยคที่ 2 ที่ถัดจากการทักทายนะคะ 今日は暑いですね。今日は暑いですね。ค่ะ แล้วก็ประโยคที่ตอบรับจากการที่เขาพูดขึ้นมาว่า 今日は暑いですね เราก็ตอบไปว่า そうですね 暑いですね ค่ะ คราวนี้ก็ลองมาฟังเต็มๆกันดูนะคะว่าในตอนเช้า เอาเป็นสถานการณ์ตอนเช้าแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราเปิดประตูจ๊ะเอ๋กับคนญี่ปุ่นที่อยู่บ้านตรงข้ามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ทักทายเขา แล้วก็ตามด้วยประโยคที่ 2 3 นะคะ ค่ะ ลองดูนะคะ เปิดประตูมาปุ๊บ おはようございます ทางนั้นเขาก็ตอบมา おはようございます อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะจบจากการสนทนาของเขาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าทางนั้นเขาก็เริ่มสนทนามาคุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ทางนั้นเขาก็จะพูดว่า 今日は暑いですね 今日は暑いね ประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ตอบไปว่า そうですね 暑いですね แล้วก็จบการสนทนานะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวอักษรนะคะ ก็คือตัวอักษรภาษาของภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีตัวฮิรางานะ คาตาคานะ แล้วก็คันจินะคะ ส่วนโรมาจิเนี่ยค่ะ ก็จะมีโรมาจิก็คือตัวภาษาอังกฤษนะคะ ที่บางช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ เรายังอ่านตัวฮิรางานะไม่ออกใช่ไหมคะ เราก็จะมีการใช้ตัวโรมาจินะคะ ในการช่วยให้อ่านได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ในครั้งนี้นะคะ ก็จะสอนตัวอะเงียวนะคะ ก็คือจะเป็นตัว อะ อิ อุ เอ โอ ค่ะ ก็จะขออนุญาตเขียนอะเงียวในแบบของจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเขียนตัวอะกันก่อนนะคะ ก็คืออะก็คือจะเขียน ลายมืออาจจะไม่สวยนะคะ อะ อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ไวท์บอร์ดอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็อีกครั้งนะคะ แล้วก็อาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่ามันก็เขียนถนัดมือซ้าย อะ อาจจะเขียนไม่สวยต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอิ อีกครั้งนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว อุ อาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าลำดับการเขียนมันก็จะประมาณนี้ค่ะ อุ ค่ะ เอาใหม่นะคะ อุ ต่อไปก็ เอะ <laughs> อันนี้ไม่สวยเนาะ <laughs> เอะ ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของวะ ของอะ ของอะเงียวนะคะ ก็จะเป็นโอ โอ ค่ะ ก็มีในวรรค ในบรรทัดอิอะเงียวนี้นะคะ ก็จะมี อะ อิ อุ เอ โอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อะ อิ อุ เอ โอ ค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทักทาย แล้วก็การทักทายใน หลังจากทักทายไปแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบทสนทนาที่มีต่อจากการทักทาย อีกบทสนทนาหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอะเงียวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตัวอักษรตัวอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตทำคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ